เข้าใจนะพยายามหน่อยฮะ ไม่ต้องสนทนาธรรมอีกนะ
ค่ะ
ป่าช้ามีเยอะๆนะในโลกนี้ก็มันเกิดมากี่ครั้งกี่หนแล้ว ในโลกนี้อันเดียว ฮะ
หลวงพ่อว่า5 ชั่วโมงจบแล้วเจ้าค่ะ
5 ชั่วโมงเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้จะเพิ่มอีกนะจะเพิ่มอีกอย่างน้อย4 ชั่วโมงนะ ในตอนเช้าก็ก่อน